สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีตุล ยินดีต้อนรับเข้าสู่ SuchiRa Tarot นะคะ เดือนมีนาคมเนาะเดือนมีนาคมเป็นคลิปนี้เป็นคลิปของคนโสดนะคะ คนที่ อาจจะมีคนคุยหลายคน คนที่ยังไม่ได้ชัดเจนกับใครอะไรเงี้ยเรียกว่าโสดละกันแบบคุณไม่ได้แบบ มี commitment กับใครนะคะ ยังไม่ได้เลือกใครนะคะ ก็ขอเปิดดวงให้กับ ชาวลัคนาราศีตุลนะคะ คนโสดเนาะโอเค มาดูกันเลยดีกว่าว่าวันนี้นะคะ แต่จะได้พลังงานอะไรนะคะ ของชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ขอพลังงานให้กับชาวลัคนาราศีตุลหน่อยค่ะ ตุลโสด เออ <laughs> The Wheel of Fortune มาพร้อมกับ หกเหรียญนะคะ มันเป็นเรื่องของการช่วยเหลือเนาะช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะ คุณอาจจะกำลังต้องการความช่วยเหลือเนาะหรือว่าคุณกำลังช่วยเหลือใครอยู่ก็ได้เนาะ เป็นคนที่คุณแบบว่าอาจจะไม่ได้ติดต่อสื่อสารแล้วก็ได้ แต่ว่าการช่วยเหลือครั้งนี้มันเป็นการช่วยเหลือ มันไม่ใช่ครั้งนี้ แต่การช่วยเหลือแบบนี้คือมันเป็น destiny อะ คุณหรือเขาก็ได้ เขาก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคนที่แบบเข้ามาช่วยเหลือคุณเนาะ เพราะว่าโชคชะตาได้นำพาเขามานะคะ เป็นคนที่คุณแบบ หรือคุณอาจจะยังไม่เจอเขาก็ได้ เพราะว่าไพ่มันขึ้นว่ายังไม่ได้คุยกัน แต่อันนี้มันเป็น energy ของคุณอะ มองว่าน่าจะเป็นตัวคุณก็ได้ เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ ช่วยเหลือคนอื่น แต่ มักจะไม่ได้รับการยอมรับหรือพูดถึงก็ได้นะคะ แต่ว่าโชคชะตาของคุณคือ เดี๋ยวมันจะมีอะไรเปลี่ยนไปเนาะ มันจะมีอะไรที่แบบว่า โชคชะตานำพาแล้วแหละ จะถึงเวลาที่มันจะต้องเปลี่ยนไป ทั้งที่คุณเนี่ย ก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะให้มันเปลี่ยนไปยังไงนะคะ แต่ว่าเดี๋ยว เรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง คุณอาจจะได้รับความยุติธรรมก็ได้ เหมือนกับว่าคุณเคยช่วยเหลือคนอื่นมาเยอะ แต่คุณไม่ได้รับการ recognition อะคือแบบไม่ได้รับการ ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็การยอมรับการพูดถึงอะไรอย่างเงี้ย เป็นการที่คุณช่วยเหลือหรือเป็นคนที่ชอบทำอะไรเพื่อสังคมก็ได้นะคะ แบบไม่ต้องให้ใครรู้เพื่อที่แบบจะได้ไม่ต้องมานั่งฟังคอมเมนต์นะคะ ว่าใครจะพูดถึงคุณยังไงอะไรเงี้ย เป็นการแบบ หรือไม่ได้อยากเป็นข่าวอะไรเงี้ย เป็นลักษณะของคนที่แบบว่าปิดทองหลังพระก็ได้เนาะชาวตุลเนาะ เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ โอเค มาดูกันซิว่าแล้วรอบเดือนมีนาคมนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีตุลเนาะจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างนะคะ ในเรื่องของชีวิตความสัมพันธ์นะคะ ชีวิตความสัมพันธ์ ชีวิตส่วนตัวการเงินการงานนะคะ อะไรที่มันออกมาก่อนนะ แต่ก็จะอ่านอันนั้นนะคะ เอามันออกมาก็ออกมา ออกมาไวนะ ไพ่ออกมาอย่างไวเลยอะThe Wheel of Fortune นะคะ กลับมาอีกครั้งหนึ่งแต่เป็นลักษณะของการที่ อ๋อ โอเค ว้าว โอเค <laughs> ขอบคุณไพ่นะคะ ไพ่อะหลายราศีมากแล้วที่แต่อ่านแบบอ่านไม่เข้าใจมากนะคะ เพราะว่าไพ่แบบอ่านยากมากนะคะ ช่วงนี้เดือนมีนาไม่รู้แบบมีใครมีชีวิตที่ซับซ้อนหรือเปล่า แต่ว่าชาวราศีตุลอะตั้งแต่คนมีคู่กรณีละไพ่อ่านง่ายๆนะคะไพ่อ่านไม่ได้อ่านยากมากอ่านใจได้ง่ายๆเนาะ ดูเหมือนว่าคุณนะคะ คนโสดเนาะตัวคุณนะคะ เคยเข้าไปอยู่ในโหมดที่แบบว่าเก็บตัวนะคะ ไม่ได้พบเจอใครไม่ออกไปเดทไม่สนใจอะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนกับว่าตอนนี้ตัวคุณเองนะคะ ก็พร้อมแล้วนะ พร้อมที่แบบว่าอยากมีคู่กับเขาสักที <laughs> หรือว่าปีใหม่นี้เราควรจะมีคู่ได้แล้วอะไรเงี้ยมันเป็นลักษณะของความรู้สึกที่คุณมีความรู้สึก นึกคิดขึ้นมานะคะ มันอาจจะเป็นเพราะว่า The Wheel of Fortune อะมันขึ้นตั้งแต่energy ของคุณและคุณอะอยากจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ อยากจะมีอะไรให้มันแบบว่า เติบโตขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งในขณะที่คุณอายุขนาดเนี้ย ให้ลองเอาไป adapt เอาเนาะว่าความสัมพันธ์ที่คุณต้องการมันเป็นเลเวลไหนนะคะ แต่ว่าเลเวลที่จะพูดถึงนี้คือขอพูดถึงคนที่อยู่ในลักษณะของคนที่ เป็นวัยกลางคน คือเป็นวัยผู้ใหญ่แล้วกันเนาะคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เขาเป็นผู้ใหญ่นะคะ คนโสดเนาะคือคุณอยากมี commitment นะคะ อยากมีลักษณะความสัมพันธ์ที่แบบว่ามันยั่งยืนมั่นคงนะคะ เป็น10ถ้วย เป็นครอบครัวนะคะ เห็นไหม มีพ่อกับแม่นะคะ มี parent แล้วก็มีเด็กๆนะคะ แบบคือแบบ มีชีวิตที่แบบว่าไปปิกนิกข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบ ลักษณะของ fairy tale <laughs> ก็ไม่ใช่ fairy tale หรอก เป็นลักษณะของ ความสัมพันธ์ในอุดมคติ ซึ่งใครๆก็อยากมีเนาะ ก็คือการมีครอบครัวนะคะ แล้วก็มีลูกๆเนาะที่แบบว่าวิ่งเล่นกัน พ่อแม่มีความสุขอะไรเงี้ย พ่อแม่เป็นไอดอลของลูกอะไรเงี้ยในลักษณะของความสัมพันธ์ที่คุณต้องการอะคือก็ประมาณนี้ คือเป็นลักษณะความสัมพันธ์ที่แบบว่าพ่อกับแม่ก็ happy นะคะทำให้เด็กๆลูกๆนะคะ ที่อยู่ในบ้านเนี่ย happy ไปด้วยอะไรเงี้ย ซึ่งคนที่คุณนะคะกำลังนึกถึง ในความรู้สึกนะตอนนี้อาจจะเป็นคนเก่าๆในชีวิตของคุณนะที่แยกจากกันไปนะคะ เป็นคนเก่าหรือเขาเด็กกว่า หรือว่าเป็นคนที่อยู่ในอดีตชาติของคุณก็ได้นะ มันจะมีการกลับมา reunion นะคะเนี่ยมันจะได้เจอกันกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งอะ อาจจะเป็นการที่คุณนะคะ อาจจะนึกถึงเขาเยอะๆนะคะ มีการ manifest นะ ถ้าใครที่ยังไม่ได้เจอคนคนนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นคู่ที่มาจากอดีตชาติก็ได้เนาะ การที่คุณ manifest นะคะ การที่คุณขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะ มันอาจจะทำให้เขานะคะ ได้ return กลับมาเนาะ ได้กลับมาเจอกับคุณอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ไหนมาดูกันซิว่าแล้วลักษณะของการที่เจอกันแล้วเนี่ย คุณจะเจอเขาเร็วๆนี้แล้วมันจะเป็นลักษณะความสัมพันธ์แบบไหนอุปสรรคเยอะไหมนะคะ อันนี้น่าจะเป็นเรื่องของความรักแล้วแหละดูเหมือนว่าคุณอยากได้เรื่องของความมั่นคงในเรื่องของความรักนะคะเพราะว่าไพ่ถ้วยขึ้นมาแล้วก็ The Empress ขึ้นมาในลักษณะของตัวคุณอะมันเป็นเหมือนกับว่าพร้อมแล้วนะคะอยากดูแลใครสักคนนึงอยากเป็นคุณแม่นะคะอยากเป็นคนที่สามารถดูแลปกป้องคนอื่นได้นะคะเป็นในลักษณะของความรักที่เป็นความรักแบบคุณแม่นะคะ ไพ่7เหรียญนะคะเอ้ยไพ่8เหรียญขึ้นมามันเป็นลักษณะของการที่ คุณนะถ้าได้เจอคนนี้นะคุณจะทุ่มเทโฟกัส กับความสัมพันธ์นี้ทำงานในความสัมพันธ์นี้อย่างสม่ำเสมอนะคะ ซึ่งคุณมองว่ามันเป็นโอกาสที่ดีการที่คุณได้เจอคนคนนี้คุณเหมือนกับว่า love at first sight อะใช่เลยอะไรเงี้ยคุณก็เลยพร้อมที่จะทำความรู้จัก สร้างความสัมพันธ์แล้วก็เห็นว่าโอกาสเนี้ยมันเป็นโอกาสทองคุณจะมอง คือเวลาที่คุณเห็นเขาอะคุณจะรู้สึกได้เลยว่าคนคนนี้ใช่อะไรเงี้ยเพราะว่าตัวเขาไม่ใช่เด็กๆไม่ใช่อะไรที่แบบเล่นๆหรือคนที่คุณกำลังจะเจออาจจะอายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะเพราะว่าคุณเป็น The Empress แล้วอะแต่ตัวเขายังเป็น Page of Wands มองว่าการที่ไพ่กลับหัวคือคุณยังไม่ได้เจอเขานะคะตอนเนี้ยคุณอาจจะยังไม่เจอเขาเพราะว่าเราพูดถึงคนโสดอยู่เนาะหรือถ้าเขานะคะเจอคุณแล้วเจอกันแล้วแต่เขายังไม่ได้รับรู้ความรู้สึกของคุณก็ได้ คุณอาจจะอายุมากกว่าเขาแล้วเขาอายุน้อยกว่าก็ได้เนาะ ไพ่ The Judgment ขึ้นมานะคะเดี๋ยวมันจะได้รับคำตอบนะตัวคุณจะมีการไปเปิดเผยนะคะหรือตัวเขาก็ได้นะเขาซึ่งมีความรู้สึกว่าก็มีความรู้สึกตรงกันกับคุณเขาก็เลยอยากจะ มาเปิดเผยนะคะความในใจนะ เพราะว่าตัวเขาอะมาพร้อมกับ The Wheel of Fortune อะแล้วก็มี The Judgment ขึ้นด้วยนะคะเนี่ย วิ ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์นี้ จะเป็นที่จับจ้องนะคะจับจ้องในหมู่สังคมของคุณ หรือว่า หรือตัวเขานะเป็นดาวนะคะเป็นชาวราศีกุมก็ได้นะคะ เนี่ยเป็นคนที่มีไฟมีความหวังในตัวเองเนาะทำอะไรก็พร้อมที่จะแบบว่าทำให้มันสำเร็จอะไรอย่างเงี้ย พร้อมที่จะค่อยๆเป็นค่อยๆไป คือพร้อมที่จะทำในความสัมพันธ์เหมือนกันเพราะในลักษณะตัวของคุณคือ8เหรียญส่วนเขาเป็น The Star แล้วการที่เขามีคุณในชีวิตอ่ะมันไม่ใช่มีแค่กับเขาไงเขาจะแบบว่าเปิดเผยให้ทุกคนได้รู้อ่ะเหมือนกับแบบว่าคุณกับเขาเป็นเหมือนยูทูบเบอร์เลยแล้วกำลังทำช่องอยู่ ตอนแรกก็เป็นคนที่แบบว่าอยู่ในช่องคนเดียวอะไรเงี้ย แต่พอหลังจากที่ได้คบกับคุณอะเหมือนเขานะอยากจะป่าวประกาศนะคะ ว่าคุณนะคะเป็นแฟนของเขาเป็นคนที่เขาตามหามานานแล้ว แล้วสุดท้ายเนี่ยเขาก็ได้เจอมันเป็นเหมือนพรหมลิขิตอะไรเงี้ยเขามีลักษณะความเชื่อแบบนั้นก็ได้นะคะ แต่ว่าดูแล้วเนี่ยคือเขาชัดเจนนะ ต่อให้เขาเป็นเพจก็ช่างนะ แต่เขาแบบดูจริงจัง ดูพร้อมสู้ไปกับคุณ ดูเหมือนว่าชาวราศีตุลจะเจอคนจริงแล้วล่ะ <laughs> ในรอบเดือนมีนาคมนี้นะ หรือว่าเร็วๆนี้นะไหนมาดูกันสิว่าเราไพ่แนะนำจะบอกอะไรนะคะไพ่แนะนำนะ จะบอกอะไรนะคะไพ่แนะนำอยากบอกอะไรกับชาวราศีตุลคนโสดคะไพ่แนะนำอยากบอกอะไรกับชาวราศีตุลคนโสด ขอสองใบก็พอนะ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งอ่ะถ้าคุณนะเพิ่งได้เจอเขานะคะไพ่ก็อยากจะให้คุณนะได้มีทำตัวเองให้มั่นคงในลักษณะของการเรื่องของ financial and career นะคะในเรื่องของการงานการได้รับโอกาสใหม่ๆหรือการได้เริ่มต้นงานใหม่เงินเดือน เพิ่มขึ้นหรือการได้รับ offer ใหม่ๆอะไรเงี้ยให้พยายามรักษาสิ่งนี้ไปควบคู่กันด้วยเนาะเพื่อที่จะให้มันแบบว่าไปถึงฝั่งทั้งสองอย่างไม่ให้มันแบบว่า ไม่ให้มันแบบ ได้อย่างเสียอย่างคือจักรวาลอะบอกว่าคุณอะ พร้อมอะคือคุณอะสามารถไปได้ทั้งสองอย่างเพราะว่าคุณเป็นดาวแล้วก็ให้เหมือนกับว่าถ้าคุณชอบขอพรหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ ให้ขอพรกับสิ่งที่คุณนับถือนะคะเพื่อที่แบบว่าคุณจะได้มันมาทั้งสองอย่างอะไรอย่างเงี้ย ไพ่ความขัดแย้ง ดูเหมือนว่าคุณและเขาอะให้รักษาระยะห่างกันไปแบบนี้ก่อน ถ้าคุณเจอเขาแล้วนะ ให้รักษาระยะห่างก่อนอย่าเพิ่งไปแบบว่ารีบร้อน ใจเร็วด่วนได้นะคะก็คือเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกิดความขัดแย้งไง ให้ค่อยๆรู้จักกันไปให้ค่อยๆเริ่มต้นนะคะเพราะว่ามันมี potential อยู่ว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นไปได้นะคะก็คือณตอนเนี้ย น่าจะให้มุ่งไปที่งานก่อนนะให้มุ่งไปที่งานก่อนอย่าเพิ่งไปเริ่มต้นความสัมพันธ์ให้ถ้าได้รู้จักเขาแล้วหรือถ้ายังไม่ได้เจอกันก็ให้ โฟกัสไปที่งานก่อนเงินก่อนมีเงินมีงานแล้วเดี๋ยวค่อยชวนเขาไปเที่ยวนะคะ <laughs> เนี่ย คุณพร้อมที่จะทำ พร้อมที่จะไปแล้วเพราะว่าคุณรู้สึกว่าคุณสู้ได้ ทั้งเรื่องงานเรื่องเงินไม่ว่าจะเรื่องอะไรต่างๆในชีวิตคุณเป็น The Magician ด้วยเนี่ยคือคุณพร้อมสู้พร้อมมีอุปกรณ์คือเขาบอกว่าการที่คุณจะไปเป็น The Magician ได้คุณต้องมีอุปกรณ์ครบใช่ไหม เนี่ยคุณตั้งเป้าแล้วว่าคุณอยากจะมีความรัก เพราะฉะนั้นอ่ะการเงินกับการงานก็อย่าให้พร่องนะคะ ให้มันไปควบคู่กันได้ เพราะว่ามันจะเป็นสิ่งหนึ่งเนาะที่จะทำให้คุณอะ ดูดีในสายตาคนที่จะเข้ามา แล้วตัวเขาจะได้แบบว่าปรับเปลี่ยนตัวเองเนาะให้แบบว่าดีขึ้นเท่าๆกับคุณอะไรเงี้ย เพราะว่าเหมือนเขาจะยังเด็กกว่าคุณไงถ้าคนที่เข้ามาแล้วเขายังเด็กกว่าคุณแล้วถ้าเกิดว่าคุณแบบ ก็แบบเป็นเด็กๆไปด้วยกันอะไรเงี้ยมันจะแบบความสัมพันธ์มันอาจจะไม่ยาวนานมั่นคงอย่างใจที่คุณอยากจะได้ก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจัยในการที่จะเป็นครอบครัวนะคะ การที่จะมี commitment อะเรื่องของฐานะทางการเงินสถานะทางการเงินอะมันก็เป็นอันดับแรกๆเนาะที่คนเขาจะพิจารณาก่อนที่จะมีคู่นะคะ มาดูกันซิว่าแล้วไพ่ The Oracle นะคะ อยากจะบอกอะไร อยากจะแนะนำอะไรนะคะ ให้กับชาวลัคนาราศีตุลคนโสดบ้างคะ ขอไพ่ Oracle ให้กับชาวลัคนาราศีตุลคนโสดนะคะ ขอไพ่ The Oracle หน่อยค่ะ ไพ่ไม่ออก <laughs> โอเค3ใบนะคะ Very soon เห็นไหมใกล้ๆนี้แหละ เขาน่าจะมาแล้วแหละ ใกล้ๆแล้ว หรือคุณอาจจะเจอเขาเจอกันแล้วนะคะ retreat นะคะ เพราะว่าตอนนี้เหมือนแยกกันอยู่ ตัวเขาก็แยกจากคุณไป เขาก็แยกจากคุณไป หรืออาจจะเป็นเพราะว่าคุณกับเขาเนี่ยยังไม่ได้เจอกันมาจากกันคนละภพชาติ เป็นคนที่รู้จักกันมาก่อนหน้านี้ ในอดีตอ่ะ เหมือนกับว่าตัวคุณก็เหมือนมีใจว่ารอใครสักคนนึงเนี่ย ตัวเขาก็กำลังจะมา very soon นะคะ เพราะว่าตอนนี้เหมือนแยกย้ายกันไปก่อน Worth to waiting for worth waiting for นะคะ ก็คือ divine timing เนี่ย is at work in your love life ตอนนี้จักรวาลกำลังทำงานอยู่นะคะ คิวปิดกำลังทำงานอยู่ ว่าจะหาหนทาง หรือว่าจะเอาเหตุการณ์ไหนนะคะ ที่จะทำให้คุณและเขาเนี่ยได้กลับมาเจอกันอย่างสวยงามเนาะ คือให้คนทั้งคู่เจอกันแล้วมันไม่แปลกอ่ะ เจอกันแล้วไม่มีอุปสรรคอะไรเงี้ย แต่เขาบอกว่าเร็วๆนี้แหละ The Angel ขึ้นมานะคะ บอกว่าเร็วๆนี้แหละ ตอนนี้ก็คือให้ดูแลรักษาตัวเองไปก่อนนะ ทำตัวเองให้ดีก่อนนะ เดี๋ยวพาเขามาอะไรเงี้ยนะคะ มันคุ้มค่าที่จะรอคอยนะ ทำงานรอไปก่อนนะคะ มาดูกันสิว่าแล้วถ้าไพ่นะคะ ไพ่ข้อความนะบอกได้นะคะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณคะ ไพ่ข้อความอยากบอกได้ อยากบอกอะไรกับชาวราศีตุลค่ะ เยอะอะ <laughs> You came closer than anyone นะคะ พอได้เจอกันแล้วเนี่ยนะ คุณจะเป็นคนที่แบบเข้าถึงใจเขาที่สุดแหละ You don't know how hard it was to let you go นะคะ คุณกับเขาเนี่ย ถ้าเคยเจอกันแล้วนะ เขาบอกว่ามันเป็นอะไรที่ยากมากเลยนะ ถ้าเป็นคนเก่าอย่างที่บอกนะ ตอนนั้นที่ปล่อยให้เธอไปอะ มันยากมากเลยอะไรเงี้ย I buried work myself นะคะ in work to forget you ตัวคุณหรือตัวเขาก็ได้นะ คนใดคนหนึ่งพยายามทำงานนะ เพื่อที่จะให้ลืมนะคะ ในเรื่องของความไอเดียที่ว่าอยากมีคู่ คนรักฉันอยู่ไหนอะไรเงี้ย เออ We need to let each other go นะคะ น่าจะเคยเจอกันแล้วนะ น่าจะเป็นคนเก่าๆของคุณหรือเปล่านะคะ เพราะมันเป็นเรื่องของการที่แบบว่าได้แยกจากกันอะขึ้นมาตั้งแต่retreat แล้วว่าเออแยกจากกันไป แล้วก็ตอนนี้เหมือนกับไพ่มันขึ้นมาหมดเลยว่าเออตอนนั้นที่เธอไป ตอนนั้นที่ปล่อยเธอไปอะไรเงี้ยเออมันลักษณะว่ามันเป็นอะไรที่ต้องแยกกันไปก่อน เพื่อไปเติบโตอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ I wish I could share my good news with you นะคะ I wish I could share my good news with you นะคะ เขาก็หวังว่าเขานะ่ะอยากจะเจอคนอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะได้บอกเล่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นกับตัวเขาในระหว่างที่คุณกับเขาเนี่ยแยกกันไปอะ่ะ เขาอะคุณเป็นคนที่ใกล้หัวใจเขาที่สุด เข้าใจเขามากที่สุด แล้วเขาอะก็อยากจะเล่าเรื่องอะไรต่างๆอะค่ะ ที่เกี่ยวกับตัวเขาอะให้คุณฟัง We will be together again นั่นเห็นไหม เราจะได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งเขามั่นใจมาก I remember every detail นะคะ of that day เขาจำได้นะ ในทุกทุกรายละเอียดของวันนั้นนะ ไม่รู้วันไหนนะคะ วันที่มี memory ด้วยกันอะหรือเป็นวันที่เลิกกันก็ได้ วันที่เพิ่งเจอกันก็ได้นะคะ หรือเป็นวันที่คุณและเขาเนี่ยมีความสุขกันที่สุด เออ เขาจำ detail ในวันนั้นๆได้นะคะ โอเค ก็ประมาณนี้แหละสำหรับคนโสดนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะสำหรับคนใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ ส่วนคนที่ดูเก่าอยู่แล้วก็ขอบคุณด้วยนะคะ อย่าลืมดูโฆษณาให้กันนะ <laughs> ช่วงนี้ก็ขอหน่อยเพราะว่ามันเป็นช่วงที่ช่องกำลังจะผ่านกฎ YouTube นะคะ ก็แค่อยากให้มันผ่านกฎ YouTube เนาะเพื่อที่เราจะได้มีกำลังใจในการทำช่องต่อไปนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย